โอเคนะครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ DJthai Gamer วันนี้ผมมาเล่นกับพี่ครับ ไอพี่บอยหายอยู่ไปอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย ทำไมซื้อนี่เล็กจัง เออมีอะไรโชว์ตัวให้ดูหน่อยพี่ไหม เออนี่พี่ไหม โอเค วันนี้ผมมีฟักทอง ผมเอาไปใส่เป็นฟักทองจอมขโมยนะครับ อันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ มันคืออันนี้เอง มันกดออกยากด้วย สด เออ ไม่น่ารู้เลย ตัดคลิปแบบหนึ่งครับ เฮ้ย โอเคนะครับ อย่างแหลก เว้ย ปรับเป็น ตอนเช้าแล้วเนี่ย มันจะมืดแล้วเนี่ย ไม่มีท็อตเลยใช่ไหม โอเคมีท็อตให้แสงสว่าง ขอพี่หมวยเป็นโหมดพี่หมวยเป็นโหมดอะไร เอาชีวิตรอดนี่นะ เรียกว่าโหมดเคทีสักที แล้วทำไมมันมืดจัง หมวยขอโทษหน่อยดีมองไม่เห็น ไม่รู้ ที่มันเป็นถ้ำเมื่อกี้ใช่ไหม ขอโทษหน่อย มีโทษไหมเนี่ย แค่มาเลยเฉยๆนะครับไม่ได้มา ดู skin ผมหน่อย ไปหา skin นี้ได้ที่ MCPE Master นะครับ ผมก็ได้พิมพ์ว่า NOB Noob นะครับแล้วเขาก็ค้นหาเองเลยนะครับ แค่นี้แหละ พี่หมวยเมื่อไหร่จะมาช่วยเนี่ยซอมบี้ใช่ไหมเนี่ยมัน มืดตื้อๆเลย พี่หมวยอยู่ไหนก็ไม่รู้
อยู่ในถ้ำ
ตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ ก็พี่ผมเป็นโหมดครีเอทีฟอยู่ครับ นำทางไป นำทางไปเลยพี่หมวย จะไปไหนกันแน่เนี่ยยังไม่มีบ้านเลยนะ ใส่หน้ากากดีกว่า โอ้ หน้ากากนี่มันลุงลังไปหน่อย ก็ถอดเลย ทำไมอ่ะ โอ้ skeleton พี่หมวย กรง spawn กรง spawn นี่มันกรง spawn มีอะไรอยู่ในกล่องฮะ ว้าวของโชคดีทั้งนั้นเลยนะ ถ้ามันตีพวกเราไม่เข้าเลยพี่ไหม ก็จริง เดี๋ยวมันก็ตายเอง นี่มันดาบอะไรกันเนี่ย โอเค นี่ไงหมดเคทีนะ
ดักได้ธรรมดา
พี่ไว้ขุดดิ ขุดกองสปาวรอทำไม
เออ
ทำไมยิงนัดเดียวตายนะพี่ใหม่ งง นัดเดียวตาย
ตรงนี้มีเนื้อซอมบี้
ขุดกอง
ขุดเลย
แจ็คพอตคุณผู้ชมแจ็คพอตครับ แจ็คพอตเลย ไว้ปรับเป็นตอนเช้าหน่อย หรือว่า time set เดี๋ยวเราพิมพ์เองเราพิมพ์เอง ครับ T I G I M E B U E E R Y E A Y E R M E โอเค โอ้ my god ผิดพิมพ์ผิดเลยครับคุณผู้ชม
เช้าเลย
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
นอนไม่ต้องนอนแบบเดี๋ยวจะไปสร้างบ้าน
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เช้าแล้วขอขุดเตียงนอนย้ายถิ่น มันมีแต่ creeper วะ นี่มันดินแดนลายมีแต่ creeper เต็มเลย ตอนกลางคืนก็เจอ creeper นะครับ ตอนเช้านี่ก็เจอ creeper เลย นี่มันอะไรกันแน่เนี่ย แล้วพี่หมวยอยู่ไหน ถึงกระดับขั้นวัว เอ้ยเห็นแล้ว ใส่หน้ากากฆาตกร คุณผู้ชมคงจะเห็นชัดนะครับถ้าคุณไม่คง เห็นไหมครับ จะถอดหน้ากาก ออกมา เฮ้ยพี่หมวยทำไม หน้ากากซอมบี้เนี่ย เจอหน้ากากฟักทองเป็นไงบ้าง ขอหัว Wither หน่อย ขอหัว Wither หน่อย แล้วจะกลายเป็นหน้ากาก Wither รู้จักไหมหน้ากาก Wither เท่ไปหน่อยนะ โอ้ my god ไหนหน้ากาก Wither โอเคได้หน้ากาก Wither หน้ากาก Wither โอเคครับตัวนี้ก็เท่ขึ้นเยอะ มีเทไหมโอ้
เออแล้วเราจะไปไหนกัน
มีเกาะไหม
เราไปโลก Ender Dragon กันดีกว่า
โอเคไปเร็ว Ender Dragon ข้อเสียเราจะตายง่ายมาก เป็นภาคนี้เราจะไป Ender Dragon นะครับ เตรียมตัวเตรียมใจดูเลย รอแป๊บนะครับตัดคลิปก่อนตอนที่ผมไปถึงโลก Ender Dragon นะครับ